Celebrate success, so now we. Yeah, that's right, you know we. Yeah, that's right, you know we. I thought I told you that we.
BIKII Top Up บริการเติมเพชร Free Fire ง่ายสะดวกปลอดภัยสนใจติดต่อ add ไลน์ BIKII ขีดลบ โอ จี หรือ Facebook เม้งอันนบตัวแทนจำหน่ายของ BIKII over gmane ได้เลย โอเคครับ รอบแบ่งกลุ่มสาย C นะครับ รอบคัดเลือกครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้ฮะใครจะมีความสามารถที่จะดันตัวเองเข้ารอบต่อไปได้นะ เพราะว่าเราเอาแค่สี่ทีมเท่านั้น แล้วแต่ละทีมบอกเลยว่าอันตรายมากเลยครับ แล้วกระโดดกันมาแล้วครับ เป็นทางด้านของตี้ของบูม เอ็ม จี นะฮะ กระโดดลงในส่วน โอ้โห แล้วยึดหมดเลยครับ สนามยิงเป้าฮะ สุสานแล้วก็หอนาฬิกานะครับผม เอ้ย หอดูดาวนะครับ ส่วนทางด้านของบูม EXP นะครับผม เป็น อ่า เหมือนเดิมครับ เป็นโซนของบิมาซากิครับ คาตูครับ ยึดสามเมืองเลยนะฮะ โอ้โห แล้วอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ อันตรายเลยเนี่ย โฮปครับ เก็บเครื่องบินและอิลูมิเนตเหมือนเดิมครับ หอดูดาว หอนาฬิกากูกลับกันได้ยังไง อือต่อครับ เอาแล้วสามทีมตรงนี้คือ what the what about what about you guys what about you guys เอ้ย แล้วทำไมโดดร่มแบบนี้ ไม่ตายคาร่มปะนี่ ดูเพื่อนดิ เพื่อนถึงพื้นกันแล้วฮะ แล้วเขาถึงไง อิลลี่ไม่ถึงไง ว่าไงครับ วิ่งไปเติมเพชรแน่เลยครับ ดูทรงแล้วฮะ ได้ยินเสียงครับ เพิ่งจะรู้ตัวครับว่าได้ยินเสียงครับ เอ้า เห็นปืนครับ ก็ต้องขึ้นมาเอาหน่อยครับ แล้วข้างหลัง ข้างหลัง เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนกันปะนี่ อ๋อ เพื่อนกัน เพื่อนกัน โอ้ พี่ได้ยินเสียง ไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนี่ไง ไปต่อ เจอแน่ เจอแน่ โดนเคาะเข้าไป โดนยิงเคาะเข้าไป ฟ็อกซี่ครับ เลือดเหลืออยู่ค่อนเดียว เหลือแปดสิบแปด ยัดหน้ากันเลย มีมีตรงนี้แหละ น่าจะได้ เฮ้ย บูมซัวเรส โอ้โนมาลาฟากากูว่าเรียบร้อย กูว่าโดน โดนคิวแน่ โอ้โห ออกมาตั้งไกลไกลไกล ทีมมึงอยู่นู่นนู่นไง โอ้โห มึงดูสิ แล้วมันก็เข้ามาหา NB มึงไม่รอดแน่ คนดี โอ้รำคาญไหมรำคาญพี่ร้องเพลงไหมนะพี่ก็รำคาญตัวเองนะแต่ตัวเองนะ แต่มันก็เป็นเป็น feeling อ่ะผมว่า ยากอยู่ แล้วมานี่ครับ อินหรือ เอาแล้วฮะ ตีเบอร์สองยิงเคอเข้าไป ว่ายังไงครับ เอ เอ็น เก้าสี่ เสียงโคตรดังสนั่นสะใจวัยรุ่น จูกู้ เขาจะเอากันไหมนี่ พี่ว่าไม่นะ พี่ว่าใครก็อยากได้ติด top สี่เขาก็น่าจะยังไม่ไฟกันหรอก โอ้โห สามตี มีตี้ไหน ตี้ไหนเดือดๆไหนดูชื่อดิ มาโค เอ่อ อีลี่ เจน เจนจิ อ่ะ เดี๋ยวดูเจนจิกันหน่อยไป
First blood.
โอ้ย อิลูมิเนตโดนเปิดก่อนได้ไง ฮัลโหล อิลูโดนยิงหลังมาแตกเฉย เจอตี้ไหนครับ ตี้สิบสองเป็นโฮปครับ อิลูเหลือสามครับ อย่าบอกว่าอิลูไม่นะ โอ้โห อิลูต้องอยู่นะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้เข้าข้างใครนะฮะ แต่ว่าตี้เต็งๆอย่างนี้ต้องอยู่ครับ โอ้โห แล้ววง โอ้โห สวย จะไม่จับก็ยังไงอยู่ ก็มันดีเลยนานอยู่นะ หกนาทีอยู่ก็ เออ ไม่มีใครรู้หรอกนะทุกคน กูมองไม่เห็นเลยด้วยเนี่ยประเด็นเนี่ย เห็นได้ โอ้โห แล้วอ่านวงแล้วด้วย สวย ตีห้ากับตีหกครับ ตีกันหน่อย เดี๋ยวค่อยๆดูครับ เราต้องดูว่าจะมีใครแบบ ไอ้นี่เปล่า จะบวกกันเร็วที่สุดอะ ยังไม่มีเลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตีนี้ใกล้อยู่ แมงวันตัวนี้มันตอมมือพี่ พีคยังนิ่งอยู่ครับ ตีแปด เจอกับบูมครับ บูมสามคนครับ จะมาเจอกับสี่คนครับ เอาแล้วฮะ ฆ่าตัวตายหรือเปล่านะครับ การเล่นแบบนี้ ขึงครับเหมือนจะรู้ สรุปว่ารู้แน่นอนฮะมีตี้ไหนอีกครับตี้เนี่ยตี้นี้เขาสองตี้นี้เขาจัดเขากันสักทีเถอะวะ วิ่งวนกันเนี่ยพอไอ้ตี้หกวิ่งหนีขึ้นไปเคไอเคลาตันไอ้ตี้ห้าก็วิ่งขึ้นไปอยู่เนินเขาแคมป์ใส่เขาพอไอ้ตี้ห้าวิ่งถอยมาไอ้ตี้หกก็ดันไล่ หนังอินเดียเลยเนี่ยเออฟ็อกซี่เปิดไปสวยโลกเอากันให้จบๆตี้เนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไปโอ้ถ้าแยกทางแล้วก็แล้วนะแต่นี่แบบดันกันไปดันกันมาแม่หนังอินเดียจัด วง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  ยังเก็บน็อกดาวน์ไม่ได้เหรอ อ๋อเนี่ยได้แล้วนี่ไงแต่ชื่อมันซ้อนกัน หลังเข้าครับ หลังเข้าแล้วเรียบร้อยหัวแตก สล็อตครับอย่างคม เก็บคิวไปหนึ่งคิวครับ ดูสล็อตกันครับ เฮ้ยเอาอีกหนึ่งหรือเปล่าวาซาบิเจ็บจัด ล้มเลยอ่ะโอ้โหบอกเลย อยู่ดีทำมุมเข้าหลังเล่นเล่นสวยนะคนเนี้ยเจนจิไอ้สล็อตเนี่ยกลายเป็นสี่ต่อสองแล้วฝั่งตีห้าต้องไอ้นี่แล้ว ต้องไอ้นี่เขาเรียกว่าทำใจแล้วทำใจที่จะโดนโดนหมอกกัดกินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาตัวเองเข้ารอบ Regroup ครับ ครบสี่แล้วใช่ไหม หรือยังไม่ครบแต่ทำไมพี่เห็นสามวะ แต่กด map แล้วเมื่อกี้หาคนที่สี่ไม่เจอนะ โอ้โหไม่ยอมออกจริงอ่ะ โอ้ย ไอ้โดนแค่เรียบร้อยหลังหัก หัวโล่งๆหัวโล่งๆนี่อ่ะหัวแตกเลยครับสล็อตเล่นดีนะ สล็อตเล่นดีครับสล็อตเล่นดี ยังไง โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเล่นดีอะไรฟิวเดอร์ซันเนี่ยทำไมเร็วดีจังเฮ้ยเร็วเร็วเร็วดีว่ะ เล่นสวยดีอ่ะอ่าเรียบร้อยเลย ว่ะ
New kill leader.
เขาเข้ามาซ้อนกันทานว่ะซ้ายขวา ไอ้ฟิวเดอร์ซันเมื่อกี้เล่นดีนะ
Double kill.
double kill เลยอ่ะ เล่นดีเล่นดีเล่นดีใช้ได้ใช้ได้ ตีสวยตีสวยครับ อยู่ได้โลมาแชร์โลมาแชร์โลมา มุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวยปาระเบิดไม่เรียบร้อยไม่ตรงนี้ไม่โดนใครครับ เฮช จี เอ้ยมันต้องมันก็น่าจะยังไม่บวกกันเพราะมันเป็นขอบอันนี้ไง ขอบวงขอบในขอบวงแล้วยังไงครับ บูมบูมโอ้เรียบร้อยโดนเก็บน็อกดาวน์ไปหนึ่งครับเนมาแล้วเมสซี่ระยะประชิดเก็บเทรดเทรดน็อกดาวน์มาได้แล้วซ้ำออกจากเกมไปหนึ่งโดนยิงสวนมาเป็นปอนปังปอนปังว่าไงมีคนจะมาช่วยข้างล่างบูมเนมาแล้วตั้งไอวอลไปได้ทันครับผมทางด้านของเอ่อเมสซี่เมสซี่ตัดขวามาแล้วปาระเบิดไปใส่ต้นมะพร้าวแล้วกะให้ระเบิดชิ่งมาโดนตัวเองตายนะครับแล้วตูดโผล่อย่างนี้เลยเก็บน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งครับ เอกกอดครับว่าไงเอกกอดขึ้นมาแล้วทางด้านของอีลี่สองคนถอยแล้วครับล่าถอยครับ ต้องรีบถอยห่าง แล้วเห็นแล้วข้างล่างยัดตะโขบเข้าไปแล้วเรียบร้อยไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์แล้วด้านไอวอลแดงครับยังมีอีกหนึ่งท่าน อ้าวหมดนี่ตรงนี้หมดนี่ เหลือสิบทีมครับเรียบร้อยตี้อีลี่เมื่อสักครู่นี้โดนเก็บออกจากเกมไปทางด้านของตี้บูมอีสปอร์ตจัดไปเอ้ยบูม EXP จัดไปสี่ kill ตีที่หนึ่งครับยิงคอใส่ตีที่แปดอยู่ในโรงไฟฟ้ามาสครับเป็นบูม เอ็ม จี อ่าว่าไงครับบูม เอ็ม จี เจอกับ NB ครับตีของพินัท ที เอช ไหวไม่ไหวไม่ไหวบอกไหวไหวไม่ไหวไม่ไหวบอกไหว ประเด็นคือพี่บุ๊ก stream อ่ะไอเวน อ้าวเอาวะเอาวะมียิงขู่ แล้วโดนล้อมโดนล้อมแล้วแล้วมีโอ้โดนน็อกดาวน์ได้เฉยอ่ะแล้วจะเข้าชาร์จแล้วครับแจ้งแล้วว่าน็อกดาวน์อ่ะแล้วตีแปดด้านซ้ายก็มีครับโดนส่วนน็อกดาวน์ไปแล้วพันโลโดนเก็บออกจากเกมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ โอ้แล้วเข้ามามีระเบิดด้วยอึ๊บอึ๊บหลังโผล่แล้วเรียบร้อยสวยจัดหัวแตกแล้วยังไง double kill เฮ้ยเฮ้ยกระสุนมัน bug ทุกคนกระสุนมัน bug เขาชักกระสุนสองรอบ เหลือคนเดียวครับ ศูนย์ kill ครับเอาแล้วฮะเกมพลิกฮะ เห็นแน่เลยว่ะ เห็นแน่เลยว่ะ บางประกงครับเมื่อสักครู่มีการเก็บคิวกันด้วยไหนดูดิ บางประกงที่ไหนอะ อันนี้ที่สองนี่ไงบางประกงอะได้ไปหนึ่งคิวแต่ได้ใครวะ นี่นี่เดี๋ยวได้คนนี้เออไม่ใช่อันนั้น airdrop นี่ไงได้คนนี้จริงๆด้วยเนี่ย ล้มน็อกดาวน์อยู่ตรง airdrop เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เบอร์สิบครับ บางประกงยิงอ๋อนะขึ้นคิวเอ้าเฮ้ยแล้วด้านหลังเข้ามาครับอิลูมิเนตครับอิลูมิเนตจะงัดกับ NB ครับว่าไงฮะ นี่โปรลีกสายเดียวกันด้วยครับสองทีมนี้ยิงคอจัดจ้าดครับลูฟี่เจ็บอยู่ แต่จัสตินประชิดแล้ว จัสตินว่าจะได้ จัสตินปาดขวามาแล้วยิงโอ้น็อกดาวน์เลยจัสตินบอกก็มาดิครับ โอ้โห ระวังหัวนะน้อง ระวังหัวนะน้อง แล้วระเบิดมาครับ ตัดดูทีมแปดกันบ้าง แล้วเขาถือระเบิดอยู่ครับทางด้านของ ซี อาร์ เอส ซิกซ์ ดันถอยหลังมา มีคนครบหลังให้ด้วยครับตอนนี้สบายสบายหลอมๆ เหลือสิบทีมครับแล้ว เอช จี ครับยิงกับโฮปอยู่ครับตรงนี้ ลั่นจัดครับแล้วปาดขวามายิงตัวในโกดังโอ้โหแล้วโดนระเบิดเข้ามาด้วยฮะเจ็บอยู่ครับเจ้าบอล ปาดซ้ายครับยิงเข้าไปว่างโอ้ยแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า น้อยเอ้ยไม่น้อยอ่ะอันใหญ่เลยอ่ะ ยังไม่ยังไม่ได้นะฮะ ไอวอลสองลูกเลย ว่าไง ตีนี้ก็ลำบากแล้วเจ้าบอล นี่ฮะยังไงครับโดนยิงเคาะมาเจ็บอยู่ครับแต่ว่ายังไม่น็อกนะ บูมโอ้โหบูมซัวเรสกูไม่อยากจะอ่านชื่อเลย เข้าชาร์จครับจังหวะนี้ฮะ โลมาว่าไงครับโลมาโดนเก็บน็อกดาวน์แล้วเพื่อนซ้อนไม่ทันครับแต่เจ็บกันหมดแล้วด้วย หมายถึงฝั่งสีเหลืองอะเจ็บกันหมดแล้วด้วยแล้วด้านหลังโดนยิงมาฟรีๆอย่างนี้ครับโดนเก็บน็อกดาวน์ไปยังไงฮะโดดเข้ามาตั้ง ice wall ครับหลังนี่แตกแน่ครับผมสั่นสะท้านครับหน้าสั่นล้าวไปแล้วแล้วระเบิดมาอย่างนี้โดนแฟดไปหนึ่งคนครับ วิ่งโล่งๆอย่างนี้โดนเก็บน็อกดาวน์ แล้วคนสุดท้ายครับจะวิ่งเข้าลงงานหรือเปล่า อยากดูคู่นี้เอ้ากดไม่ไป ตรงนี้น่าจะแคมป์ใส่กันน่าจะยังไม่ชาร์จนะดูทรงละ ตีสองครับโอ้โหโดนบูมบูมยัดขึ้นข้างบนอ้าและอิลูมิเนตเห็นแล้วครับ บูมซัวเลตบูมซัวเลตยัดหัวไปหนึ่งครับบูมซัวเลตยัดหัวไปหนึ่งตัวแล้วน็อกดาวน์แล้วตีสิบสองถึงกับชะงักครับตีสิบสองบอกโดนน็อกดาวน์หัวไปครับชะงักก่อนครับบูมเมสซี่ครับเก็บบางประกงไปได้อีกครับผม
New kill leader.
นิวคิวเลดเดอร์นิวคิวเลดเดอร์ บูมอีสปอร์ตครับผมนี่ฮะยังไงครับเนมาวิ่งโล่งๆแบบนี้เนมาบอกก็มาดิฮะ แล้วเขามาต้องถอยก่อนแล้วไอวอลปิดหลังเข้ามาไอวอลปิดแล้วไหวหรือเปล่าปิดอีกหนึ่งถอยก่อนครับ อ่ามุมสวย บูมเมสซี่จัดไปอีกคิว โอ้โหแล้วบูมโซเลสยังอยู่ได้ครับ
Quadra kill.
Quadra kill นะครับบูมเมสซี่โอ้มันเอาอะไรขนาดนั้นนะครับ Quadra kill
Killing spree.
Killing spree เอาเลยฮะจะเข้ารอบได้หรือไม่ ตีที่เก้า Data X โดนชาร์จหรือนี่ ไม่ใช่นะโดนตีสิบสองยิงเคาะเข้ามาเป็นตีโฮปนะครับ NB เมื่อสักครู่มีการเก็บโอ้นี่ไง อีลูเหลือสองแล้วนะครับเหมือนเปิดน็อกดาวน์ไปได้ก่อน เอาแล้วฮะเขาจะโผล่มาสู้กับจัสตินบีเบอร์หรือเปล่า เห็นแล้วฮะ เห็นแล้วฮะเคาะเข้ามาลูฟี่เจ็บจัดเข้ามาหลบพันยาได้ทันแล้วเขาจะดันเลยหรือเปล่า ต้องดันแหละเพราะว่าเขาอยู่นอกวงนะฮะนี่ฮะ เอาแล้วครับเหลือเจ็ดทีมครับโอ้เคาะมาเจ็บนะเจ็บนะ ต้องเข้าวงนะต้องเข้าวงนะต้องเข้าวงนะ ว่าไงครับ
Killing spree.
ไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไหวบูมเมสซี่จัดไปอีกหนึ่งครับ Data X โดนทีมโอ้ ไดโวแม้จะเหลือไม่ใช่เอบูบูม เอ็ม จี แม้จะเหลือคนเดียวครับ top เจ็ดจะมาไหมครับ top เจ็ดจะมาไหมครับต้องลุกยิงหรือเปล่าฮะอย่างนี้ อย่าลุกเลยโอ้แล้วตั้ง ice wall ครับเพื่อความชัวร์ จะ last kill ครับบูมเอ็กกอสบูมเอ็กกอสพยายามเข้าวงแล้ว last kill ไปได้อีกหนึ่งครับผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอาแล้วยังอยู่ในวงครับวงดีครับวงดีครับ โฮปครับโดนเก็บน็อกดาวน์รัวๆ โฮปครับ โอ้โหโฮปล้มสองครับเมื่อกี้นี้ ตีสองครับ แล้วอิลูมิเนตโดนเก็บออกจากเกมไปแล้วครับโดนชาร์จครับ NB เข้ามาชาร์จนะครับ โอ้โหอิลูมิเนตพลาดท่าครับโดนนะ ตีสิบสองทางด้านของโฮปเฮ้ยที่เก้าที่หนึ่งอยู่ไหมยังอยู่ครับ โอ้แล้วโดนน็อกดาวน์ด้วยโอ้เอาจัด เอาเรื่องจัดจัดอะครับ บูมเอ็กกอสครับหญิงถังควันแล้วพยายามจะข้ามถนนครับ แล้วพยายามเคาะใส่บูมเอ็กกอสเจ็บอยู่ครับ ดูมุมสูงกันเลยครับตอนนี้แล้ววงกำลังจะดันเข้ามาแล้วเขาน่าจะรู้ว่าบนหัวมีอ่ะคิปเปอร์คิปเปอร์วิ่งครับคิปเปอร์วิ่งแล้วตรงนี้เห็นหรือไม่เยอะเคาะเข้าไปเจ็บครับแต่ว่าไม่ล้มนะ เอาโดนยิงเคาะเข้ามาครับทางด้านของบูม บูมโดดลงข้างล่างก่อนครับไหวหรือเปล่าแล้วตั้ง ice wall ปิดเข้ามา บูม เอ็ม จี ดันเข้ามาอีกบูม เอ็ม จี บูม เอ็ม จี ยิงสวนบูม เอ็ม จี
Killing spree.
โอ้ บูม เอ็ม จี โดนเนมาเก็บออกจากเกม เนมาแจมนะฮะนี่บูมเอ็กกอดล้มครับเนมาที่แจมเข้ามาตอนนี้ top สี่แล้วครับแล้วโดนเก็บออกจากเกมเรียบร้อยครับ
Shut down.
NB ครับเหลือครบสี่เลยครับอันตรายแล้วฮะอย่างนี้
Triple kill.
NB ตีใหญ่ โอ้โห แล้ววิ่งเข้าชาร์จแบบนี้เลยนะฮะ ว่าไงครับบูทีเฮดบูทีเฮดกระโดดยาวเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับเป็นตี้ของเอสโอ้ย เอาชัยชนะมาได้แล้วไงครับนี่ครับ
Watery kill.
NB มิ ไมทีเฮดเนาะโอ้โหแล้วโดนยิงตูดสั่นครับตั้งไอวอลส่วนได้ทันคิปเปอร์ บี ดับเบิลยู คิปเปอร์ว่าไง ว่าไงออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้แล้วตะสามออก จากเกมไปได้ครับผมเรียบร้อย
Killing spree.
ตีของ NB นัททีเอสนะฮะได้อันดับหนึ่งไปครอบครองในเกมนี้ บรูยอ นี่ฮะอันดับหนึ่งครับเป็น NB อันดับสองเป็นทีม บี ดับเบิลยู อันดับสามเป็น Hope ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่หนึ่ง สอง สาม สี่คือใคร โอ้เกินนี่นะฮะน่าจะเป็นโฉมหน้าอันดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ได้เข้ารอบนะจากความเข้าใจนะครับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่คือตรงนี้นะครับน่าจะใช่นะ